พี่โต้งกันน้องเลย งั้นเริ่มเริ่มที่พี่โต้งก่อนแล้วกัน
โปรเจกต์
ได้เลยครับ
มาทางโปรเจกต์นี้อีกแล้ว อี พี อีกแล้ว
ครับ
Inherit ยังไงครับพี่โต้งทำไมถึงหยิบโปรเจกต์นี้มาทำ
จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมาก แต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย
ใช่ ค่ะ
แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะ ผมได้กลับไปอ่านนิยายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมัน มันล้ำเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน world cinema เลยอะ
อืม
มันมีความอินเตอร์เยอะมาก แล้วก็มันเหมือนท้าทายดีถ้าเราจะตีความให้มันให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลย
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาถแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคุยกันเองนี่แหละ
อ่ะคุณเกด
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลยครับ
คือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับการเป็นคุณยายวรนาถ
แล้วพี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็
ไหนมา
อยู่นี่ไง
อ๋อ
พรายกระซิบพราย
พาย
เอ
กระซิบ
กระซิบมันจะลอยมายังไงก็ลอยมาแล้วมันก็มีกระซิบกระเต๋
อ
ไม่
อก็นั่งข้างๆพี่โต
จริงๆเริ่มเริ่มมาจากผมนี่แหละ
เออ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่ พี่ต้องทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์น่ะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงครับเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหมฮะเอา detail เออเพราะ
ใช่ใช่
detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริงๆ แตกต่างใหม่หมดเลยผมผมเอาจริงๆผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะ
อืม
คือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราเราชอบอะไรมัน แล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่า แล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมา แล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับตีความ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณเยาวรัตน์จะเหี้ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนพี่โตที่ดีไซน์ออกมา
ครับ ก็ ใช้คำว่า เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นตีจะเป็นคุณคุณยายวรนาถในปี สองศูนย์สองหก
อ๋อล้ำหน้าอีก
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาถแบบนี้มาก่อนเลย
แล้วลุคลุคที่ปล่อยภาพภาพนี้ออกมาภาพนั้นอันนั้นจะอยู่ในในหนังด้วยไหมครับ
อันนี้ต้องไปลุ้นกันนะฮะ
โอ้
อ่า
<laughs> ต้องไปลุ้นกัน
เพราะเพราะรุ่นนั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
อืมใช่เพราะว่าพี่เต๋อพี่โต้งเขาเลือก
โอ้มีมีมีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
อ่า ค่ะ
อ่า
แสดงว่ามันอาจจะมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถนะคะพี่โต้งที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดูหรือเปล่าพี่โต้ง
อันนั้นเป็นเป็นเป็นความตั้งใจเลยครับ
อืม
เป็นความตั้งใจ
ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับพี่โต้งมันจะเป็นล้ำยุคหรือยังไง
คือมันเป็นเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับ แล้วก็มีความ thriller แล้วก็มีความตลกร้ายด้วย
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัดอ่า
เอาจริงๆทุกคนอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วแบบพยายามตะล่อมพี่โต้ง
เออ
จริงๆเพราะว่า
เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
เออหนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพรพี่นกสินใจ
พี่ใช่ไหมพี่เหมียวพี่เหมียวพี่
เนาะ
คือทุกคน
เบนซ์
เบนอีกเออ
จะจะทุกคนจะเป็น
เออ
iconic แต่ละยุคเนาะใครเกิดอะสมมติรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นพี่นก
อ่า
อ่
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่
า
อ่า
แล้วพอมายุคนี้ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่ง
อ่า
หนูเชื่อเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่โต้งไม่มีทาง ทำให้เหมือน
ได้
อ่า
แต่ก็ทำทำให้ตีความแบบใหม่
งั้น อ่างั้น
ตีความแบบ
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่เต้า
ใช่ครับ มันเหมือน เราเราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเอง เราอยากให้มันเป็นยังไง
อ่า
เราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรามากกว่า
อ่า
อ่า
ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่ป่ะคะ
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้อะ
อ่า
ใช่ไงเป็น
อันนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุด ตอนที่พี่พี่โต้งบอกว่าโอเค
รวมคุณยาย
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบกรี๊ดว่าพี่นกจะมาแล้ว
หนึ่ง
อ่า
ใหม่เป็นคุณยายแล้วใหม่แบบพี่นก จะเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยว
อ่า
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียวก็มาด้วยซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็จะ
พี่เหมียวใช่ไหมก่อน
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
ใช่มาครบเลย
ก็คือครบ
เออมาเขา
แต่แต่ละคนจะมาอยู่ใน part ไหนของเวอร์ชันนี้
เออ
ค่ะก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะ เป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ ใหม่เห็นการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างแบบว่าน่าดูมากๆค่ะ
อย่างน้องใหม่เองก็เตรียมตัวยังไง
โอ้ยใหม่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลย
จริงเหรอ
ก็พี่ต้องบอกว่าหน้าใหม่ลอยมา
เออ
อ้าว
หนึ่งหนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่า
เออ
อ่า
แบบการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือน gift แบบของขวัญในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้วแล้วขอโทษจริงๆไม่ได้โอกาสนั้น
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ
ไม่
ทำไมต้องขิงคะ
อันนี้ขิง
โอ้โห
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขิงเพื่อใครนะ
เอาใช่แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆหรือคนใหม่พี่โต้งก็ต้อง
มาก
เออ
เลือกคนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ ระดับเทพของพี่โต้ง
โอ
เอ้
ย
ออ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
โอยโอยโอย
โอ้ยสุดๆอะพี่ยงเลี้ยงข้าวหรือว่า
อีกเรื่องหนึ่งที่มันมันไม่พูดถึงไม่ไม่ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
ค่ะเออวิธีการอ่ะ
มันจะเป็นเวอร์มันจะเป็นแบบ
เออ
หนูไม่รู้เลยอันนี้ต้อง
เวอร์ชันไหนอะ
เออเราทำยังไงยังไง
ถามพี่โต้งต้องถามพี่โต้งว่ายังไง
มันจะคายยังไงดี
เออ
อันนี้ไม่บอกต้องไปลุ้น
อ่า
ว่า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้นต้องไปลุ้น
แต่ไม่ใช้ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
กลัวเหรอคะ
<laughs>
ก็พี่โต้งเขาชอบ
เอาของจริงเหรอ
ใช่
เอาค่ะ
เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
ปลาหมึกแล้วปลาหมึกปลาตะขาบมันออกในออกจากปากไม่น่าได้นะ
แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นมาหรือเปล่า
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
คายตะขาบ
คายตะขาบ
อ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดู
คายแบบใหม่
ขายให้ดู
ใช่แล้วเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ New Generation นะคะแล้วก็
เออ
ชวนน้องๆพาคุณแม่คุณปู่คุณย่าตามคุณยายมาดูได้
โอ้โหแล้วแล้วเผยหายโยนมานี่เลย
ปู่คุณย่ามาคุณยาย
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
เออ
ก็มาดูกันได้ทุกทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราเราก็อยากให้
ติดตาม
ไป go inter นะพี่โต
ใช่ใช่
อืม
เอางั้นพี่พี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สู่สากลด้วย
ใช่ครับ
สถานการณ์การตีความอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาดนั้น
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเออเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาเวลาถ้ามันถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเองเวลาเราอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลยแต่มันก็เดินทางของมัน
อ่า
อืม
เราก็แค่ทำหนังของเราเนี่ยแหละ
ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่ มากไปเลยหรือเปล่า
เรื่องว่าเออใช่
มัน
เออ
พี่พูดแทนหมดเลยพี่ต้อง
<laughs> คนคนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นมันจะเป็น horror อยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า
อ่า อ่า อืม โอเค
ก็เดี๋ยวแก๊งแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เต๋อเผือกชินเอ <laughs> เดี๋ยวเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมาก็
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ใช่ใช่กันมา
น่าจะเป็น
น่าจะงงเรื่องงง
comedy
comedy
จักรวาลไปหน่อย
เออ
ที่แน่ๆคุณยาย fierce แน่นอน
คุณยายคุณยาย fierce ค่ะคุณยาย
เฟียสเฟียส
fierce she serve
เอาชีส
เออ
อ่
เออ
เอาเมื่อไหร่นะ
า
จะจะเริ่มจะเริ่มกัน
ครับพี่
ถ่ายทำยังไงเมื่อไหร่
ถ่ายทำกันอะไรไงเมื่อไหร่
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้ว
อ๋องั้นแสดงได้ดูปีหน้าแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ฝากด้วยนะค
อ่ะโอเคขอบคุ
โอเค
ะ
ณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
เปิดด้วยนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เดี๋ยว
อ่ะ insert ถ่ายภาพพี่นุ่งพี่ต้อง
เสิร์ชถ่ายภาพมา